เฮ้ย <laughs> ลองเอาขาซ้ายนำแล้วใช้ขาขวาเบรกดูนะลูก ให้ขาซ้ายนำหน้านะครับ เอาขาซ้ายนำไปอย่างนี้ แล้วย่อตัวลงแล้วเอาขาขวาเบรกอย่างนี้ เอาขาซ้ายลง ไปทางนี้ครับ ไปทางนี้ครับ ขาซ้ายลง ขาซ้ายลงแล้วเอาขวาเบรกไปเรื่อยๆลูก เวลาเจอทางชันๆฝึกเบรกไปเรื่อยๆ คุณพ่ออยู่ข้างบน คุณพ่อตามมาเร็วๆค่ะ รู้ไหมว่าล้มเพราะอะไร พอทำขาตึงแบบนี้อีกแล้ว
ไปไหนต่อ
อย่างเงี้ย พอตึงอย่างเงี้ย ว้าย มันจะล้ม มาทางนี้ อย่าให้ขาตึงนะลูกนะ จะได้ไม่ล้มนะครับ <laughs> พักก่อน <laughs> โอเค ไปเลย สองหนุ่มเลย ไปเลยครับ เยี่ยม เย้
เล่นไม่ไหวแล้ว
ตามมาตามมา ไตตันมาทางนี้ลูก คุณพ่ออยู่นู่นคุณคุณพ่อตามมาเร็วๆ ไตตันมาทางนี้ลูก ไตตันครับ ไตตันมาทางนี้นะ โอเคเก่งมากเก่งมาก ฮึบ เก่งมากลูกเก่งมาก เก่งมากโอ้โหมีกระโดดด้วย เก่งมากครับเก่งมาก โอ้โหเก่งครับเก่งไปเรื่อยๆเลยเก่งมากเก่งมาก <laughs> สนุกไหมครับ สนุกไหมไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนู่นพี่เขาล้มอยู่ตรงนู่น <laughs> ขาชันเลย พี่เขาเจ็บไหมนะเดี๋ยวเราไปดูพี่เขากันลูกไปดูพี่ใจแอนกัน <laughs> เก่งมากทรงตัวได้ดีมากลูกเก่งมากครับไม่ล้มเลยเก่งมากครับ โอ้โหเก่งเก่ง เย้ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ไปเลย ไปแล้วไปแล้ว มามารอข้างล่างแล้ว ลงมาเร็ว ว้าย ขอโทษครับเจ็บไหมเจ็บไหม
เดี๋ยวกันแล้วต้องไปไหนต่อ เมื่อกี้นี้ผม speed แบบไม่เบรกเลย
ลงทางนี้ครับ แต่ตันลงได้ไหมลูก มาตามมาลูก ค่อยๆลงนะ balance ตัวดีๆนะครับ เก่งมาก เก่งมาก ไปเรื่อยๆเลย โอเค เย้ <laughs> โอ้ เก่งมาก เก่งมาก ลงเรื่อยๆครับ
ว่าจบแล้ว
ยัง ยังมีอีก ยังมีอีก เย้ไปไหน ไปไหน มาทางนี้ <laughs> ไปไหนลูก <laughs> เย้
มันหยุดไม่ได้
ป๊าป๊ายังอยู่บนเขาค่ะ